เดี๋ยวมานั่งเครื่องไปด้วยกันค่ะ
คุณตา
เดี๋ยวคุณตาตามมาค่ะ กว่าจะได้นอนก็นู่นละค่ะ ตีสอง
อรุณสวัสดิ์ค่ะ จะกลับฟินแลนด์แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้ตีสามค่ะ ตื่นแต่ตีสองค่ะ
หนูตื่นตีสาม
หนูตื่นตีสาม
ขนาดตีสามยังง่วงยัง
อืมแบมแบมมาส่งยายจะกลับแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่เฮลซิงกิจ้า บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย แบมแบมบ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย ครับ ขอบคุณค่ะ
ในช่วงขึ้นเครื่องก็ให้คุณตารับประทานอาหารก่อนค่ะ เดี๋ยวมารับประทานอาหารกับคุณตากันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันอีกค่ะ พอจะกลับก็ใจหายค่ะ คิดถึงบ้านเราเนาะ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเรา อดใจหายไม่ได้ค่ะ คิดถึงลูกหลาน เดี๋ยวมาเดินทางไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวยายสนนั่งเครื่องไปลำนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ตอนบุ๊กตั๋วยายสนไม่ได้บอกเขาว่าขอที่นั่งเป็นใกล้หน้าต่าง ติดหน้าต่างค่ะ ก็เลยได้นั่งในช่วงตรงกลาง ยายสนก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ภาพนี้เป็นภาพจริงค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพหน้าจอที่เรานั่งชมอยู่นะคะ ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง ตอนในช่วงเครื่องขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวมานั่งเครื่องไปด้วยกันค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่เฮลซิงกิค่ะ ช่วงนี้เป็นเครื่องบินขึ้นมาสูงแล้วค่ะ ตอนนี้เครื่องลงแล้วค่ะ ที่เฮลซิงกิเจอกันที่เฮลซิงกิค่ะ ยายสนก็รีบร้อนมาก สองตายายวิ่งแข่งกันค่ะ เพื่อที่จะไปเอากระเป๋านั่นเอง เพราะว่าเรารีบร้อนมาก ทำไมถึงบอกว่ารีบร้อนมาก เพราะว่ากลัวไม่ทันรถที่จะออกไปต่างจังหวัดนั่นเองค่ะ เพราะว่ารถก็ไม่ได้เยอะเหมือนบ้านเราเนาะค่ะ ยายสนได้ออกมาก่อนคุณตา เพราะว่าคุณตายังเช็คพาสปอร์ตยังไม่เสร็จนะคะ ยายสนออกมาก่อนคุณตาก็มารอรับกระเป๋าก่อนคุณตาค่ะ รับรอคุณตา เดี๋ยวคุณตาตามมาค่ะ กระเป๋าหนักมาก เขาให้น้ำหนักเท่าไรก็อัดมาเต็มค่ะ ก่อนเอากระเป๋าก็ตรวจสอบดูดีๆค่ะ ว่าใช่ของเราไหม หนาวค่ะ ออกมาข้างนอกแล้วหนาวค่ะ หนาวมาก หน้าซีดหน้าเซียวไม่ได้นอนตั้งสิบสามชั่วโมงนั่งเครื่องมาค่ะ ตอนนี้เราก็มาต่อรถบัสกันแล้วค่ะ ไปที่ต่างจังหวัดก็ประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรค่ะ เราออกมาจากบ้านตีสองแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นตีหนึ่งของเมืองไทยแล้วค่ะ จะจวบวันแล้วค่ะ กว่าจะได้นอนก็นู่นละค่ะ ตีสองของเมืองไทยนั่นแหละกว่าจะได้นอนกว่าจะเก็บกระเป๋า เหนื่อยมากค่ะ เราก็นั่งแท็กซี่มาอีก ยี่สิบห้า กิโลเมตรจากจังหวัดที่เราอยู่ค่ะ หนีร้อนมาเจอหนาวค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราสองตายายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปค่ะเดี๋ยวรอคุณตาไปหากุญแจมาเปิดบ้านค่ะ นี่แหละค่ะ กว่าหิมะจะละลายก็ปลายเดือนเมษาเหมือนยายสนเคยทำคลิปก่อนๆมาค่ะ กราบขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ คุณพระรักษาทุกท่าน